สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม พบกับผมพลับแม็คโครซิ่งไทยแลนด์นะครับ ขึ้นไปมา ขึ้นที่เดิมละ เอา
ปิดตัวดิ
ไปปิดล็อก
ปิดเขาบอกฝุ่นเข้า
โอเค
นั่งตักกันเลย
เอ้ย ไปเราตอนนี้เราอยู่กับปาโดแมคโครซิ่งนะครับผม จะลองขับโคมัสุ นิ่มเนาะนิ่มเนาะ นี่ครับใครอยากเห็นหน้าตาปาโดแมคโครซิ่งนะครับ นี่ เขาก็มีชื่อช่อง YouTube ด้วยนะครับปาโดแมคโครซิ่งนะครับผม
ไม่ถนัด
ลิงเครื่องเลย โหเร่งสุดเลยเหรอ นี่ครับผมบุงกี โคมัสุ PC 200 รุ่น 10 นะครับ
เดินช้าจังวะหมดกระต่ายอยู่แล้วอะ
เรายังไม่รู้ โคตรร้อนเลย แต่ขึ้นห้องโดยสารมานี่เย็นเจี๊ยบนะครับ
ไป
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาครับผมเรามาอยู่ข้างหลังแล้วครับผมแอร์เย็นขึ้นหน่อย อันนี้ก็ปาโดแมคโครซิ่งนะครับ กำลัง ทำการขับ ไปที่บ่อ เอา เดินหน้าไปดิ
เดี๋ยวผิด
โอ้ย สันๆวะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับผมวันเสาร์ที่6ดีใจอะไรครับ เจ้าดีใจอะไร เอาไปกินข้าวเกรียบของเขาอีก โอ้โหขับรถอะไรแล้วกินข้าวเกรียบเขา ขอเขาขับแล้วข้าวเกรียบเขากินอีก
ขับเอง เดี๋ยวร้อน หาย
ก็มีรถไถตัวสีส้มนะครับ ตัว28แรง
เดี๋ยวของ
รออยู่ ตรงนั้นเขาก็คอยบอกว่าตกตรงไหนบ้าง หมุนไปไหนเนาะ อเมิน โอ้โหโอ้โห เร็วแรงทะลุนรกพี่น้อง โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรตันเลยพี่น้อง ต้องใช้คำว่าโคตรนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมหลายๆท่านด้วยนะครับ อ๋อนี่เหรอ สารนี้ใครเป็นคนจกเนี่ย น้าจ๊อบเหรอ วัยรุ่นบ้านนอกนะครับ พวกเรา กำลังจะสร้างตัวกัน
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยอะไรอะเจ้าขับอะไร เห็นแต่ฟัน ชอบมันน่ะ อ๋อลองขุด พอยังเราก็ลงไปกันเถอะ คนขับแมคโครก็ยืนปัสสาวะอยู่ครับ ไปเดี๋ยวขออนุญาตลงจากรถก่อนนะครับเอาครับผมขับแมคโครซิ่งขอลองหน่อยนะครับ โอ้นี่มันอยู่
ตักไปเลยนี่ เออ
เรากลัวของเขาเป็นหลุมครับผม
ลองจิ้มดูดิจิ้มดูดิ จิ้มดูกดไป จืด
ไม่ได้เร่งเครื่องอุ้ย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 
เดินไปอีกหน่อยนึง
ลงทุนมากครับผม
เขี่ยดินมาถมดิ หมุนไปให้ตรงดิหมุนไปทางนู้น เออพอแล้วกูจะได้ลงง่าย พอ โอ้มาขานิเม
เราเคลียร์เราต้องกบหลุมให้เขาก่อนนะครับ
นี่ เดี๋ยว อ๋อหันไปทางนี้ ยืดไปนู่นยืดไปนู่นเลย อย่าหมุนดิอย่าหมุนดิ
แม่งหมุนได้ปะ
งอปืนแล้วก็ยืดไปเลย ยืด กดลงดิข้างนั้นกดลงด้วย หมุนทางนู้นอีกหน่อย พอ ยืดไปอีก วาง งอให้สุด พอ เออต้องให้กูสอนไอ้สัตว์ยับโทรศัพท์กู
ล็อกก็ล็อกดับเครื่องเลย
ดับเครื่อง บิดตัวเร่งหมดก่อน
อัดจระบีเลย ไอ้เหี้ยซอยยิกยิกยิกเนี่ยมึงมีจระบีหรือเปล่าอะไรเนี่ย มันออกหรือเปล่านะ
ไม่น่าจะมีนะ ตายกว่า
ไม่มีดอก
โอย
มาใส่จาระบีก่อน
ไม่รู้ไอ้เนี่ยจระบีไม่มีอ่ะ
ให้จาระบีแดงหน่อย
มันก็มีอยู่นี่หว่า
โอ้ยตะโกนนั่งไงล่ะ
นี่
เอาไปอาบให้ดีๆเนี่ยมันก็มีอยู่เนี่ย ยกให้มันสุดๆอย่างนี้แหละ
นี่ครับผม อันนี้กอง
เนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ย
อากาศ
เดี๋ยวก็ใส่โยให้เขานี่ไป
อันนี้น่าจะเป็นหม้อน้ำหรือเปล่า
ประเด็นนี่
รังผึ้งอยู่ตรงนี้นะครับนี่
อย่าเรียกมันทำไมรีบไปอาบจระบีเข้า
นี่
ลองไปดูปั๊มกันมั่ง อันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ เปิดก่อน อุ้ยล็อกอดดูเลย นี่ก็เป็นรถไถ
ยกให้สุดๆเต้ยกให้ไกลๆ มือนี้นิ่งๆในมือขวา
ต้องสอน นี่แหละสอนเขาไม่สอน